มาทำหนำเลียบผัดหมูสับกับบ้านตั้มคนทำครัวกันครับ หนำเลียบครับนำมาสับให้ละเอียด หลังจากนั้นนำมาผสมกับหมูและน้ำมันหอยเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยครับนำกระเทียมซอยหอมแดงซอยขิงซอยอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะลงผัดพร้อมกันให้หอมด้วยไฟอ่อน นำหมูและหนำเลียบเตรียมไว้ลงผัดครับพยายามยีหมูอย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟกลางระวังหนำเลียบไหม้ สุกได้ที่แล้วก็ใส่น้ำมันงาครับไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำแต่งรสด้วยน้ำตาลทราย แต่งกลิ่นด้วยเหล้าจีนครับหากไม่มีก็ไม่ต้องเช่นเดียวกัน ได้ที่แล้วก็ปิดเตาโรยพริกไทยป่นคลุกเคล้าให้เข้ากันจัดลงจาน โรยด้วยต้นหอมซอยและผักชีซอยครับ มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับที่ติดตามชมบ้านตั้มคนทำครัว